ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาบัดนี้กะมีตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ถมดินมาฝากพี่ฝากน้องแล้วนะครับเด้อ ซึ่งแอดบ่ได้เดินทางไปนะครับก็มีผู้ไปก่อนแล้วนะครับ ซึ่งในทีมงานเดียวกันแยกกันไปนะครับเมื่อนี้นะครับ ก็ได้ โทรศัพท์ถามทางทีมงานแล้วนะครับเนาะซึ่งหลวงปู่ถมดินเพิ่นก็ได้ปล่อยตามคำมั่นสัญญาของเพิ่นแล้วนะครับ ว่า จะสรุปตัวเลขแนวทางในมือนี้นะครับเนาะ ซึ่งหลวงปู่ถมดินได้สรุปแนวทางแล้วนะครับเด้อ FC ครับ สำหรับท่านใดที่รอตัวเลขแนวทางของปู่ถมดินนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทาง สรุปตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ถมดินนะครับ ในงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน64นะครับ ก็หลวงปู่เพิ่นสรุปมาแล้วก็คือ28นะครับ28 24แล้วก็34นะครับเป็น3หางนะครับเด้อ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับซึ่งแอดบ่ได้ไปตามนะครับก็มีทีมงานเข้าไปนะครับ แอดก็เลยได้โทรถาม ตัวเลขนะครับ ก็เป็นที่มั่นใจแล้วเนาะครับเนาะว่าหลวงปู่เพิ่นปล่อยตัวใดนะครับ ก็คือ28 24และก็34นะครับเป็น3หางนะครับ สำหรับ FC ท่านใด ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องทองใสพารวยนะครับ เอาจากใดก็ FC ท่านใดได้เบิ่งได้ชมแล้ว ถ้ามักถ้าชอบ ก็ให้รีบหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เด้อครับเด้อ ถ้ามักถ้าชอบหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับทางช่องสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน64นี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งทางช่องบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับเด้อ แล้วก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่ง สุดแท้แต่ FC จะพินิจพิจารณาเอานะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับซึ่งบ่มีผู้ใดที่จะสามารถยังรู้ได้ว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน64นี้จะออกตัวใดนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ซึ่งผู้หมุนก็อยู่บางกอกนะครับผู้บอกอยู่ภาคอีสานนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ พิจารณาเอานะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เสียง บ่รู้ว่าจะออกตัวใดนะครับเนาะ ถ้าถูกก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ กับโมแน่นะครับเนาะอาจหลวงปู่เพิ่นจะให้ถูก หรือว่าผิดจังใดนั่นก็ รอติดตามเบิ้งนะครับ วันที่1พฤศจิกายน64นี้จะได้รู้กันนะครับ นี่ครับก็คือ 28 24 แล้วก็ 34 นะครับ ส่วน ในครั้งแรกๆเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแอดหาให้นะครับ ในช่วงแรกๆปู่เพิ่นให้ตัวใดมานั่นแอดจะหาให้เบิ่งให้ชมกันนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ อาจจะหาบ่ทัน อ๋อ นี่ครับ ในช่วงแรกๆหลวงปู่เพิ่นจะให้มา ตัวนี้เด้อครับเด้อ ช่วงแรกๆหลักหน่วยคือ0นะครับ แต่ว่า3ตัวคือ271นะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็บอกว่าวันที่30จะปล่อย2ตัวนะครับ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็ได้ปล่อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็แปลกว่าเป็นหยังคือบ่มีศูนย์ลงท้ายเนาะครับเนาะ หรือว่าหลวงปู่เพิ่นจะให้ แบบใดนั่นก็ บ่รู้คือกันนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือหลวงปู่ปล่อยแต่ตอนแรกๆนะครับเนาะ ปล่อยแต่ตอนแรกๆช่วงต้นงวดนะครับ ก็คือ 0หลัก หน่วยนะครับ แต่ว่า3ตัวหลวงปู่เพิ่นก็ให้มากก็คือ271หลวงปู่เพิ่นบอกว่ารออีกวันที่30นะครับ จะบอก2ตัวนะครับ ซึ่งก็บอกมาแล้วนะครับเนาะ โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายของหลวงปู่ถมดินนี่แหละครับ28 24แล้วก็34นะครับ เอ๊ะหลวงปู่เพิ่นบอกว่าเน้นที่ศูนย์นี่กับบ่รู้คือกันนะครับ แต่ว่าพอสรุปแล้วบ่มีศูนย์นะครับเด้อ